รักเธอเต็ม max max เต็ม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  max โอ้คิดมาเธอแพ็คแพ็คแพ็ค
แพ็คไม่แฮกใครแฮกเข้ามาเจอกัน
อ๋อ เต็ม max max เต็ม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  max โอ้อะใจมีแค่นี้ แต่มีแค่เธออยู่เต็ม max สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ภูมิพงษ์รัชตะครับ
บูมสหรัฐครับผม
อ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างสองคนทั้งบูมทั้งภูมิ
พี่ก่อนเลยครับ
ช่วงนี้เราก็มีการทำงานร่วมกันกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับเรียกว่าเป็นเพลงเต็มแม็กซ์ครับผม
ครับผม ครับ
อ่ะมาทาง บูมก่อนจากทำซิงเกิลแรกหอบดาวมา
ของภูมิ ครับ
หลังจากนั้นมา งานเราเป็นยังไงบ้าง
หลังจากซิงเกิลหอบดาวก็ เรียกว่ารับงานเรื่อยๆครับก็มีไปเล่นดนตรีกลางคืนบ้างแล้วก็มีรับอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยครับใช่
ช่วงในชีวิตเป็นไงบ้างครับกับการทำงานที่แบบว่าเหมือนว่ามาเดินบนเส้นทางสายบันเทิงเต็มตัวแล้วอะไรเงี้ย
บันเทิงมากครับ
บันเทิงมาก
สนุกสนุกครับ
ชีวิตไม่มีแต่อะไรบันเทิง
เพราะว่าคนก็รู้จักเยอะขึ้นเราก็อยากจะออกไปร้องเพลงหลายๆที่ให้แบบมีคนรู้จักเรามากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากจะพอเรามีเพลงใหม่ก็คนก็จะได้รู้จักเพลงเราใช่
จากซิงเกิลหอบดาวเราก็จะมีซิงเกิลประกอบละครอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันใช่ไหมของภูมิ
ประกอบละครก็ได้ร้องเพลงหนึ่งครับเป็นละครตาลาร้องเพลงมือเปล่า
อ่าอันนั้นเป็นเพลงรีเมคเป็นเพลงที่
ใช่ครับ ไม่ได้เป็นเพลงหลักในละครแต่ว่าก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่อยู่ในเรื่องเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่ในซีนหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ผมเห็นอยู่ครับ
ก็ทำงานในวงการบันเทิงก็คือว่าร้องเพลงตามงานไปเรื่อย
ครับแล้วก็มีตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์เรื่อง Across the Sky ด้วย
ๆอ๋อ
ใช่ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
ครับผม
มาทาง บูมบ้างของบูมนี่เยอะซิงเกิลเลย
ครับผม <laughs> ครับแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักแล้วกันฮะ
ซิงเกิลหลายๆซิงเกิลของ
<laughs> ครับผม
success ประสบความสำเร็จกับทุกซิงเกิลเลยนะบูม
เหรอฮะโอ้ขอบคุณฮะฝากเพลงผมด้วยกันนะพี่ฮะ ครับ
เป็นไง
คำถามเดียวกันใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไงฮะตั้งแต่ได้ตำแหน่งมาแล้วเห็นว่าทำงานหลากหลายซิงเกิลมา
ครับ ก็ รู้สึกว่าอย่างที่พี่ภูมิบอกเลยครับก็ค่อนข้างที่จะบันเทิงครับก็ได้เรียนรู้แบบ อะไรหลายๆอย่างจากการทำงานในวงการครับแบบเรียนรู้ประสบการณ์นู่นนี่นั่นครับเพราะว่าก่อนเข้ามารายการเดอะสตาร์เนี่ยครับแบบเหมือนแบบเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมยังก็แบบยังไม่ได้ชินกับการทำงานในนี้เท่าไหร่ครับแต่ว่าก็เริ่มคุ้นเคยมากขึ้นทีละนิดทีละนิดครับก็ต้อง ฝึกต่อไปเรื่อยๆครับใช่ครับ
แต่ของชีวิตเราจะมีอยู่สอง part หนึ่งคือในฐานะของการทำงานที่อาชีพอีก
ครับ
part หนึ่งคือการเป็นนักเรียนที่ยัง
อ๋อใช่
นักศึกษายังเรียนอยู่
ครับผมก็
จัดการกับเวลาหรือว่าอะไรยังไง
สำหรับเรื่องการจัดการเวลาใช่ไหมครับจัดการไม่ได้ครับผม <laughs> ไม่แต่ว่าผมพยายามจะแบบพยายามจะmanage เวลาดีๆครับแบบ สมมุติว่าอย่างวันไหนที่แบบมีงานหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็ต้อง คอยดูว่าในวันที่เรียนเนี่ยมีงานหรือเปล่าหรือแบบเราต้อง เข้าไปเช็คชื่อก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็ออกมาทำงานครับก็เราต้องบริหารเวลาดีๆครับเหมือนแบบที่มหาลัยผมอะแบบเขาบอกว่า หนึ่งวิชาแบบสามารถลาได้3ครั้งครับใช่ก็คือห้ามเกินจากนั้นเราก็ต้อง คอยดูดีๆว่าอันไหนมันแบบเหมาะสมจะทำอันไหนตรงไหนอะไรอย่างงี้ครับพี่ผมนี่ก็สนิทกันมาเนิ่นนานครับแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า เป็นซีรีส์ Across the Sky ครับก็คือเขาแบบเอาเด็กแบบใหม่ๆในช่องนะครับ มาร่วมกันเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับแล้วก็ผมกับพี่ภูมิก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแล้วก็เป็น part ของพวกเราด้วยที่เป็นแบบศิลปินย้อนยุคในอดีตอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยมีเพลงแบบซิงเกิลเต็มแม็กอันนี้ออกมาครับด้วยความที่แบบว่าจะได้สอดคล้องกับตัวซีรีส์ครับว่ามันมีความแบบ Y2K 90 อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้มาทำตรงนี้ครับใช่
อ่ะพูดว่าพอเขาบอกเสนอโปรเจกต์นี้เนี่ยทางเราความรู้สึกเราเป็นไงความคิด
ดีใจครับ ที่ได้ร้องกับบูมเพราะว่าเราเคยคุยกันไว้เล่นๆว่าแบบเอ้ยถ้าเรามีซิงเกิลด้วยกันสองคนก็น่าจะสนุกดีอะไรเงี้ยแล้ว พอได้เราได้มาแสดงซีรีส์ด้วยกันแล้วได้ออกเพลงมาด้วยกันเป็นเพลงคู่นี้ก็ เหมือนที่เราเคยคุยกันไว้มันได้ทำจริงๆแล้วก็ดีใจมาก
ครับผม
นักแสดง
ๆเคยคุยกันว่าแบบ
เคยคุยกันว่าแบบผมเคยได้ยินว่าพี่ภูมิบอกว่าเอ้ยบูมอยากร้องเพลงด้วยกันสักเพลงหนึ่งเพราะผมก็อยากร้องเพลงกับพี่ภูมิด้วยกันสักเพลงหนึ่งแล้วพอถึงเวลาที่ได้ร้องจริงๆคือเพลงค่อนข้างจะบันเทิงเลยครับเต็มแม็กซ์ครับก็
อ่า อ่า
เรียกว่าพวกเราก็ต้องสองคนก็ต้องไป up skill เต้นกันมาด้วย
ใช่
เรียกว่าเพลงนี้เต้นยับเลย
ทั้งเพลงเลยครับ
ครับ
เราใส่ความเป็นตัวตนของเราไปขนาดไหนคุยกับโปรดิวเซอร์หรือคุยกับคุณทำเพลงขนาดไหนว่าเอ้ยอยากได้เป็นเพลงแบบอ่ะเอาบอกแล้วอาจจะเป็นโจทย์ของว่า Y2K นิดนึงอะไรเงี้ยเออแล้วใส่ความเป็นตัวตนของเราไปยังไง
ใส่ความเป็นตัวตนใช่ไหม
ก็ใส่ความเป็นตัวตน ไปแล้วก็คือคุยกับพี่เอฟูพี่เอฟูเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
อ่าฮะ ใช่ฮะ
พี่เอฟูก็บอกว่า ในเพลงนี้ต้องการอารมณ์ประมาณไหนอยากให้ร้องประมาณไหนคือในเพลงนี้คือเราไม่ได้ร้องแบบให้มันเพราะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ขนาดนั้นแบบว่า
เสียงแผดๆได้เลย
เราใส่อารมณ์ไปได้เลยใส่ feel ไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแบบว่าเราจะร้องยังไงก็ได้ครับเหมือนเขาบอกแบบเอาให้มันดูแบบสนุกมันที่สุดแล้วก็ถ้าความเป็นตัวเองในเพลงผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่เราเข้าไปเจียวจ้าวอยู่ในห้องอัดครับแบบว่าคือถ้าพี่ฟังแบบที่มันเป็นแบบมีแต่ดนตรีแบบเป็น
เป็นความ <laughs>
feel แบบ
มันจะมีเสียงข้างหลังอยู่ข้างหลังแบบเอ้า
เสียงข้างหลังแบบโอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือมันจะคล้ายๆแบบสวนสัตว์นิดนึงครับถ้าไปเปิดฟังนะแบบถ้าลองสังเกตฟังดีๆ
เจียวจ้าวมาก
ใช่มันจะเจียวจ้าวมากครับอันนั้นน่าจะ <laughs> เป็นตัวเอง
ความเป็นตัวเองก็คือแบบด้วยความกวนของเราสองคนมันก็
ฮะ อยู่ดีๆก็มีเสียงอะไรออกมาจากการฟังในแต่ละท่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างนั้นแหละ <laughs> ใใช่
อย่างในส่วนของเนื้อเพลงนี่ดึงใส่ความเป็นตัวตัวเองไปขนาดไหนแล้วเขาคุยกับเราบอกคุณแต่งเพลงยังไงว่าเราต้องการแต่งเพลงเป็นเนื้อนี้เนื้อมันประมาณนี้หรืออะไร
ฮะ อืม
อันนี้จริงๆแล้วเนื้อเพลง ถูกเขียนมาแล้ว
ใช่
อ๋อ
ใช่แล้ว
เขียนโดยพี่ก๊อฟโปดคาส
ใช่ครับพี่กอฟโปรตาสเป็นคนเขียนมาไว้ให้เราแล้วก็คือ วันที่เราอัดเราก็เข้าไปคุยว่าพี่เขาต้องการให้เราร้องแบบนี้
อืม
อยากจะให้เรา
ครับ
สนุกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับได้เป็น feel แบบ เหมือนจิ๊กโก๋กวนๆจีบสาวอะไรอย่างเงี้
ควร
จิโกะก่อนแต่ผมจำได้ว่าวันนั้นเขาบอกว่าเขาอยากเขียนเนื้อแบบนี้มานานแล้ว
ยครับ อ่า
เออ
เพราะว่าด้วยความที่เป็นเพลงแบบ 90 ใช่ไหมครับคือ
อืม
อ่า
เป็น
ถ้าอยู่ดีๆเขาจะทำอะไรเงี้ยแบบเขาก็ยังนึกไม่ออกว่าเขาจะใช้โอกาสไหนในการเขียนเพลงแบบเนื้อแบบอย่างนี้ครับ
อ่า
ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป
ใช่แล้วพอเราได้มาทำแบบร้องเพลงในซีรีส์ที่แบบมีความแบบย้อนยุค 90 อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่า
part ผมกับพี่ภูมิก็เลยพี่เขาก็เลยบอกว่าเออนั่นแหละ พี่รอเวลานี้มานานแล้วในการเขียนเพลงแบบนี้มันจะมีความแบบสลัดสะบัดสกัดอะไร
ใช่ใช่
เอ
อย่างเงี้ยมันจะมีความแบบสอดคล้องกัน
อ
เพราะว่า part ของเราในซีรีส์ก็เป็น part ที่อยู่ในช่วงยุคปี
2,000นะพี่
2548 ก็จะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวแบบยุค 90 2000 อะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วเพลงซีรีส์เพลงนี้ก็ได้ถูกไปใช้ในซีรีส์ด้วย
นี่ ข้อมูลเป๊ะ ครับผม
เรียกว่ามันก็จะมีความ ย้อนไปในวันวานอ่า
นะ เราทันไหมล่ะสองคนน่ะยุคนั้นเราทันไหมเรา
ถ้า
ถ้า
อยู่ที่ไหนดีกว่า
สองถ้าเขาบอกว่า2548ผมทันแต่ผมทันปีหนึ่ง
เออ
2548 ผมก็คือเพิ่งเกิดได้3ขวบ
เออ
ครับ
เพิ่ง3ขวบ
เออ
แต่ว่า
แต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีประสบการณ์ปีหนึ่ง2 ปี3 ปีครับ
เออ เคยมีโอกาสได้ฟังเพลงยุคนั้นบ้างไหมเอาจริงๆสองคน
ก็ยังดี มีครับ
มีครับ
เออ
มีฮะพ่อแม่เปิดทุกวันนะครับ
เออ
พ่อแม่ฟังบ่อยครับผม
อ๋อพอแม่ฟังบ่อยได้ก็จะ
ไม่แต่ผมก็ฟังผมก็
อ่า
ชอบฟังครับ
เออ แล้วพอมาเป็น part ของดนตรีล่ะ
ครับผม
part ของดนตรีเป็นไงสำหรับเพลงนี้ติมแม็ก
มันโอ้
ดนตรีมีความมันเป็น
ตอนที่ได้ยินครั้งแรกคือแบบ
อิเล็กทรอนิกส์ตืดๆอ่า
ผมอยู่นิ่งไม่ได้ครับคือจากปกติผมเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้อยู่แล้วครับผมยิ่งอาการหนักเลย
<laughs>
อ่าอ่า
ครับฟังเพลงนี้ครับ
อ่า
คือแค่ intro เปิดมาเราก็รู้สึกว่าแบบ เอออะดรีนาลีนมันเริ่มหลั่งแล้วก็แบบขยับ
อ่า
อะดรีนาลีน
อยากขยับแข้งขยับอยากขยับแข้งขยับขาอะไรเงี้ยมันก็แบบ มัน ชวนโยกจริงๆเพลงนี้
คือแบบ พี่ต้องไปลองเปิดฟังเลยครับเพลงนี้มันแบบมันไอ้นั่นจริงครับเพราะเพื่อนผมก็บอกว่าแบบพอแค่ได้ยินเสียงเพลงปุ๊บก็รู้เลยว่าแบบเอ้ยมันดูย้อนยุคเหมือนกันนะแต่แบบมันเป็นย้อนยุคที่แบบสนุกอะครับ
ครับ อืม อืม
พอขยับไปแค่ขยับขาเนี่ยพี่ชักเป็นห่วงเราสองคนด้วยความที่เราเป็นสายร้องเนาะเออใช้เสียงการใช้เสียงเลยพอจะต้องมาขยับไปแค่ขยับขาเป็นยังไงฮะ
ครับ เหรอฮะ ครับ ก็
มัน
แอโรบิกเลยครับ
<laughs>
ออกกำลังกาย
ฟิตหนักขนาดไหนในการที่จะต้องเออ present ในการ dance อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรา
เอาจริงๆตอน
ซ้อมอยู่
ซ้อมไม่ได้ซ้อมหลายครั้งแต่ว่าในทุกครั้งที่ซ้อมก็คือซ้อมหนัก
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าเราสองคนก็มีพอมีพื้นฐานในการเต้นมาบ้างจากตอนที่แข่งในรายการ
สตาเดอะส
ครับผม
แล้วก็ต้องมาฝึกเต้นให้เข้ากับเพลงนี้
ตาร์
ครับ
ซึ่งเพลงนี้ใช้พลังในการเต้นเยอะมาก
อันนี้ เออ
เพราะมันคือทั้งเพลงเลยครับ
อืม
ใครมาสอนเต้น
ครับผม
ใครมาสอนเต้น
เงียบเลยฮะ
ใครเป็นคนสอนเต้น
ครูบอสครับครูบอสแห่งCharacter ครับผม Character Academy ครับเป็นแบบว่าโรงเรียนสอนเต้นโรงเรียน
อ่า ครับ
อย่างเรื่อง choreograph ท่าเต้นอะไรมีใครเป็นคนช่วยออกแบบหรือว่าครูออกแบบให้หมดเลย
ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นทีมของCharacter ครับแบบ Character
อืม
ใช่ครับ
Academy ครับใช่
อืม
แล้วก็บางท่าเต้นที่แบบเอ้ยเราเต้นไม่เข้ากับท่าหรือว่าเต้นไม่ถนัด
ทีมนั้น นี่เขามีใส่ท่าไปด้วยนะ
เออ
ท่าของเขาเอง
ก็ครูบอสก็เลยลองให้เต้นแบบที่เป็นตัวเองดูแล้ว
โชว์ไหมพี่
เออ
ถ้าแบบพอเราเต้นแล้วมันโอเคครูบอสก็เลยให้เราเต้นแบบท่านั้นเลย
ฮะ
อ่าฮะ
ใช่
โชว์หน่อยไหมพี่
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึงยังไงยังไง
ผมถือไมค์ให้
มันจะเป็นท่า feel อย่างนี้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 คือตอนแรกเหมือน
อ่า
ขามต้องกระพือได้ไหมพี่
step เท้า ตอนแรก step เท้ามันจะเหมือนเขาจะให้ทำอีกแบบยังไงไม่รู้ไม่แน่ใจ
เออ
ไม่ทีแรกอะจำได้ว่ามันไม่มีมืออันนี้เหมือน
แต่ว่า
เออ
ที่แรกเป็นอะไรสักอย่าง
เป็นอะไรสักอย่าง
แล้วเหมือนเนี่ยพี่เต้นเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนผมติด feel ที่แบบชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวนะชอบทำท่าอย่างนี้หมายความว่าไงคืออยู่ดีๆพี่ก็ชอบทำอย่างนี้เหรอ
เออ
ไม่ใช่ก็คือแบบตอนที่เต้นเราถนัดที่จะทำแบบนี้มากกว่าครูบาก็เลยอ่ะงั้นเอาท่าแบบนี้ไป
เอาท่านี้
อ๋อคือพี่
เลย
เลย
สะดวกแบบนี้
สะดวกแบบนี้ครับ
พี่จะดูแบบนี้
พี่ก็เลยบอกเขาไป
ใช่
ตัว MV สีสันชูชาร์จมาก
ครับ
เออเป็นไงฮะกับการถ่ายทำ MV เพลงนี้
โอ้ยสีสันฉูดฉาดเพราะว่ามีคนมาช่วยมีคนมาช่วยให้สีสันมันฉูดฉาดมากขึ้น
อ๋อสีสันเพราะว่า อ๋อ หมายถึงว่ามีพี่ๆทีมงานทุกฝ่ายคอยมาช่วย
นางเอก MV ครับ
ใช่ไหมมันใช่ไหมมันใช่ไหม
ก็ดีใจมากๆที่ได้พี่มาเบลมาเป็นนางเอก MV เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเราจะได้แสดงใน
อ่าอื ม
MV กัน2คนกับทีมเต้นอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
เราเพิ่งมารู้ว่าจะมีนางเอก MV ก็คือวันก่อนที่จะไปถ่าย MV เลย
อ่าฮะ
หนึ่งวัน
ใช่หนึ่งวัน
หนึ่งคืน
อืม
คืนนั้นเลย
ครับผม
แล้วก็รู้ว่าเป็นพี่มาเบลด้วยก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทำงานกันสนุกมากๆครับ
อืม อ่าฮะ อืมใช้เวลาถ่ายทำนานไหมฮะกับ MV เพลงนี้หรือว่าต้องเต้นด้วยต้องอะไรด้วย
ใช้เวลาถ่ายทำ ทั้งวันทั้ง
ทั้งวัน
ทั้งวันเลยเหรอ
คืน
ทั้งวันผมจำได้ว่าผมนับชั่วโมง
ไปกองตอน ไปกองตอน6 โมงเช้า
อ่าฮะ
ตี 5ปะ
ถึงตี 5:30
ถึงตอนไปกอง
เออ
ประมาณ
ตอนตี 5 ครึ่ง
ครึ่ง
เสร็จเที่ยงคืนครึ่งด้วยมั้ง
เที่ยงคืนนิดๆด้วย
เออ
ประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ ทั้งวันทั้งคืน
ก็ <laughs> ไม่แต่มันเป็นทั้งวันที่แบบว่าต้องเต้นนะครับ
แล้วบรรยากาศในกองนิดนึงตอนถ่ายทำ
อะไรนะฮะ
เล่าบรรยากาศตอนถ่ายทำในกองนิดนึง
ครับผม โอ้โหบรรยากาศในกองใช่ไหมครับก็ ต้องบอกเลยว่า
คลึกครื้น คลึกครื้นเฮฮามาก
<laughs> คือคืนครับเพราะว่าหนึ่งเลยต้องใช้คนเยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็บวกกับเครื่องแต่งกายพวกเราเนี่ยครับแบบมันค่อนข้างที่จะเมืองหนาวครับแล้วก็
อ่า
มัน
บวกกับแดดประเทศไทยครับ
จะเดิน
ครับ
แดดประเทศไทยกับชุดของพวกเรา
อืม
กับการเต้นกลางแจ้งครับก็
เออ
ถือว่าเต็มแม็กซ์จริงๆครับ
เรียกว่าวันนั้นต้องทนร้อนทนฝนหน่อย
ร้อนทนฝนครับโอ้โหแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
ครับ
อย่างที่ทุกคนเห็นใน MV ครับก็อย่างนั้นแหละครับเอ้ยแต่ใน MV อ่ะแดดมันดูไม่จ้ามากนะแต่แบบ
อืม แต่ของจริงก็คือ
แต่ของจริงคือแบบโอ้โหต้อง
แผดเผา
ถ่ายเสร็จอันนึงปุ๊บผมมาต้องเข้าไปนั่งตากพัดลมกับพี่ภูมิแล้วก็ทุกคนด้วยก็ไปซับหน้าซับแบบ
ใช่ หน้าเยิ้มไปหมดเลย
เหงื่อคือแบบไหลกันแบบรูขุมขนนึกว่าแบบรูกว้างมากครับ มันออกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ
เออ ซิงเกิลปล่อยมาแล้ว
ครับผม
ครับ
MV ก็ปล่อยมาแล้วกระแสตอบรับค่อนข้างแบบเต็มเหนียวมาเหมือนกันเป็นไง
ครับ โอ้กระแสตอบรับดีมากๆดีมากๆทุกคนคิดถึง
มาดีมากๆเออ
feel เพลงสมัยก่อนอะไรเงี้ยทุกคนแบบพอปล่อยไปอ่านเม้นต์เขาก็จะบอกว่าเอ้ยเพลงนี้แบบ
มันจะก่อนเออ
feel 90 มากฟังแล้วอยากเต้นมากอยากตื้ออะไรเงี้ย
เออ อ่าฮะ
ฮะใช่ฮะ
ปลื้มไหมดีใจไหมภูมิพอบูมเพราะว่า
ดีใจครับดีใจเพราะว่าทีแรกอ่ะ
อ่า
ผมเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจครับว่าแบบการที่เราจะได้ไปร้องเพลงในยุคแบบนั้นครับเราจะสามารถทำออกมาได้ดีหรือเปล่าหรือแบบทำออกมาแบบ
อืม อ่า
ตีโจทย์แตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอ
อ่าฮะ
ทำออกมาปุ๊บแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบว่าเอ้ยโอเคเลยครับมันสนุกครับแล้วก็ทำให้แบบนึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆก็
ก็เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ใช่
ชื่นใจขึ้นมาครับ
แล้วอาจจะเป็นสองศิลปินคนรุ่นใหม่ที่สามารถเอาเพลง Y2K เข้ามาสู่เด็กรุ่นใหม่ด้วยเด็กที่ไม่ได้ทันกับยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไง
อืมผมรู้สึกว่า ถ้าทำให้เขาสนุกได้อันนี้ก็น่าจะเป็นก้าวแรกที่ดีครับแบบ
อ่า
ใช่ใช่
อ่า
สมมุติว่าแบบเขาอาจจะยังไม่ได้เคยฟังหรือแบบสัมผัส 90 อะไรขนาดนั้นแต่ว่า
เออใช่ เออใช่เออ
ถ้าตัวเพลงมันออกมาสนุกแบบ feel มันได้หรือแบบมันสามารถแบบ
อ่า
เต้นใน TikTok แบบ
อ่า
mass mass กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าน่าจะเข้าถึงได้ง่ายทีเดียวครับน่าจะสนุกฮะ
อืม ใช่ครับ ใช่
โอเคงั้นฝากซิงเกิลนี้เลยค่ะสองคน
ครับผม
ฝากไปเลยพี่
ฝากเลยครับติดตามทางช่องทางไหนนั่นนู่นนี่อะไรว่าไป
โอเค ครับพวกเราสองคนก็ฝากเพลงเต็มแม็กซ์กันด้วยนะครับตอนนี้ปล่อยแล้ว MV ปล่อยทางช่องวัน 31 นะครับแล้วก็สามารถฟังได้
ทุกสตรีมมิ่งเลยครับผมนี่อย่าลืมไปเต้นกันด้วยนะครับเพลงนี้ฮะสนุกแน่นอน
อ่า ครับผม ถ้าใครเต้นแล้วลง TikTok ลงโซเชียลติด
อ่า
Hashtag เต็ม Max Challenge มาด้วยนะครับเดี๋ยวพวกเราเข้าไป
เข้าไปดูครับผมเข้าไปเม้นต์เลยฮะคลิปไหนถูกใจไปเม้นต์เลยฮะ
อ่า ครับผม ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ